สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับเมื่อวานนี้เราได้ เรียนรู้ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะซึมเศร้าและโรคซึมเศร้านะครับ วันนี้ครับจะมาดูว่าเราจะเอาชนะความหดหู่ซึมเศร้าได้อย่างไรโดยอาศัยหลักการทางพระวจนะของพระเจ้านะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับได้พูดถึงเรื่องของการที่เราจะต้อง สนใจอารมณ์ของตัวเองให้น้อยลงนะครับเราจะต้องลด การสนใจอารมณ์ของตัวเอง ให้น้อยลงซึ่งการสนใจอารมณ์ของตัวเองนั้นมากกว่าข้อเท็จจริงซึ่งมันจะเกิดขึ้นเสมอเมื่อเราหดหู่ซึมเศร้านะครับประการที่2ก็คืออย่าเปรียบเทียบครับอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เมื่อเราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วก็ตกหลุมพรางทำให้เรามีแนวโน้มจะเปรียบเทียบจุดด้อยของเรากับจุดเด่นของคนอื่นซึ่งมันสู้กันไม่ได้เปรียบกันไม่ได้นะครับประการที่3ครับเราจะต้องไม่รับคำตำหนิที่ผิดครับอย่ารับคำตำหนิผิดๆนะครับ ในความหดหู่ซึมเศร้าเนื่องจากว่ามีบางคนครับคำพูดของเขามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราเยอะแยะมากมายนะครับ เราต้องไม่ปล่อยให้เขามาทำร้ายเรา ด้วยคำพูดที่ใส่ร้ายป้ายสีนะครับ ประการที่4นะครับอย่าพูดแง่ลบเกินจริง การพูดแง่ลบเกินจริงนั้นก็คือการคิดไปเรื่อยๆแล้วก็ถลำลึกไปเรื่อยๆแล้วมันก็ออกนอกกรอบของความเป็นจริงครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่คิดมากจนเกินจริงเราก็จะไม่พูดมากจนเกินจริง ในวันนี้นะครับจะพูดถึงประการแรกของการแก้ไขนะครับ คืออย่าทำ4ประการที่ผมได้พูดมาแล้วและ ทำสิ่งต่อไปนี้ครับ ประการแรกครับ เราจะต้องเอาใจใส่ดูแลสุขภาพความต้องการทางร่างกายของเรา พี่น้องครับนี่คือวิธีแก้ไข ทำ เป็นอย่างแรกเลยครับดูแลความต้องการทางด้านร่างกายของเรา เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับเราพบว่าเอลียานั้นพระเจ้าได้ทรงให้เขาได้เหยียดตัวลงนอนใต้ต้นไม้ครับ และพระคัมภีร์ก็บรรยายว่าเมื่อเอลียาผล็อยหลับไปทันใดนั้นมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องตัวเขาและบอกว่าจงลุกขึ้นรับประทานอาหารเถิด เอลียามองไปรอบๆครับเห็นขนมปังผิงอยู่บนก้อนหินร้อนๆนะครับและมีน้ำเหยือกหนึ่งอยู่ข้างศีรษะของเขา ขนมปังและน้ำนั้นมาได้อย่างไรเราไม่ทราบนะครับแต่ เรารู้ว่าพระเจ้าจัดมาให้ และเพื่อที่จะให้เอลียานั้นได้รับประทานให้อิ่ม และเพื่อที่เขาจะพักผ่อนครับ นั่นคือการดูแลสุขภาพ พี่น้องครับบางครั้ง การได้นอนหลับอย่างสนิทนะครับในยามค่ำคืนตื่นขึ้นมาสดชื่นมันก็สามารถเปลี่ยนทัศนคติ และการมองของเราได้อย่างน่าอัศจรรย์จริงๆเมื่อเราอ่อนเพลียเหน็ดเหนื่อยทั้งฝ่ายร่างกายนะครับจิตใจก็อ่อนระอาไปด้วยเราก็จะมีแนวโน้มที่จะหดหู่ซึมเศร้าได้ครับ ให้เราสังเกตนะครับว่าพระเจ้าปฏิบัติต่อเอลียาอย่างอ่อนโยนนุ่มนวลนะครับพระเจ้าไม่ได้ตะคอกใส่เขานะเจ้าขี้ขลาดเจ้ามาทำอะไร พระเจ้าไม่ได้ดูถูกไม่ได้ตะคอกหรือซ้ำเติมนะครับแต่พระเจ้าให้เขาได้อาหารครับ ให้เขาได้อาหาร ปล่อยให้เขาพักผ่อนครับ พระเจ้าทรงฟื้นฟูร่างกายความต้องการของเอลียา และนี่คือจุดเริ่มต้น พี่น้องครับ โปรดจำไว้ให้ดีนะครับ เมื่อเรารู้สึกท้อแท้ใจหดหู่ใจ ต้องเข้าสู่สภาวะการพักผ่อน นิ่ง และรู้เถิดว่าพระเจ้าอยู่ ที่นั่น เราจะต้องเข้าหาพระเจ้า การพักผ่อนตรงนี้ครับเป็นการพักใจพักกายครับ ถ้าเราหดหู่ซึมเศร้า ขั้นแรกของการ กลับคืนฟื้นตัวก็คือต้องดูแลสุขภาพก่อนเอาใจใส่ความต้องการความจำเป็นทางด้านสุขภาพก่อน บางทีเราอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนะครับ อย่าไปกินของที่ทำให้เราท้องอืด หรือทำให้อาหารไม่ย่อยหรือว่าเป็นกรดไหลย้อน เราจะต้อง ออกกำลังกายนะครับแล้วเพื่อที่เราจะนอนให้มากขึ้นครับ เริ่มโปรแกรมออกกำลังกายสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วฝึกฝนตัวเองอย่างมีวินัยทำอย่างสม่ำเสมอ เราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นครับและเมื่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นจิตใจเราก็เข้มแข็งขึ้นนะครับ และการมีจิตใจที่เข้มแข็งมีสุขภาพที่แข็งแรงนั้นก็จะมีอิทธิพลต่ออารมณ์เศร้าของเราได้ครับ เพิ่มภูมิคุ้มกันความเศร้าของเราได้เพิ่มภูมิคุ้มกันที่เราจะสามารถตอบสนองต่อวิกฤตต่างๆที่เข้ามาในชีวิตได้ดีขึ้นจริงๆเมื่อวานนี้ผมได้แบ่งปันให้พี่น้องฟังไปแล้วนะครับว่าการรักษาโรคซึมเศร้านั้นนอกเหนือจากการใช้ยานะครับที่จะต้องสั่งโดยแพทย์เท่านั้นนะครับ นอกเหนือจากการใช้ยาแล้วนะครับ การที่ผู้ป่วยจะต้องมองเห็นคุณค่าในตัวเอง อยากจะให้ ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีกำลังใจนะครับไม่ท้อแท้ สิ่งต่างเหล่านี้ครับมันจะต้องเริ่มต้นจากอะไรครับจากการที่เขาจะต้องมีสุขภาพดีเสียก่อนต้องฟื้นฟูสุขภาพให้ดีนะครับ ลุกขึ้นมา ออกกำลังกายเล่นกีฬาเบาๆนะครับก็จะลดโอกาสที่จะคิดฟุ้งซ่านและก็คิดหดหู่นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างอิสระก็สามารถที่จะหลั่งสารแห่งความสุขอย่างเช่นเอนโดรฟินออกมาได้แล้วก็ให้ผลข้างเคียง น้อยด้วยนะครับ และให้ผลใกล้เคียงกับการใช้ยาเลยครับเพราะว่ายาตัวหนึ่งที่จะต้องให้กับคนที่ซึมเศร้าก็คือเอนโดรฟินเหมือนกันหรือยาในกลุ่มนี้ครับ พี่น้องครับนี่แหละครับคือสิ่งที่เป็นความสำคัญของร่างกายจะต้องมาก่อนนะครับ หลายครั้งทีเดียวคนที่มีความ เสี่ยงต่อ โรคซึมเศร้าหรือความเสี่ยงต่อการที่จะมีอารมณ์เศร้า ก็มาจากความอ่อนเพลียนี่แหละครับ การทำงานตรากตรำความเครียดความกังวลมากจนเกินไปก็กระทบกับร่างกายครับและเมื่อร่างกายไม่สามารถที่จะเกิดความสมดุลของสารเคมีต่างๆได้โดยเฉพาะในสมองครับก็จะทำให้เกิดความซึมเศร้าได้ครับ คนที่อยู่ใกล้ชิดผู้ที่มีอารมณ์ซึมเศร้า จะต้อง ฟังครับฝึกที่จะฟัง ฝึกที่จะ ไม่บอกปัดนะครับเพราะว่าหลายครั้งทีเดียวเรารำคาญ เราตีตัวออกห่าง ยิ่งคนที่ป่วยนั้นทำตัวเองเป็นที่น่ารำคาญก็ยิ่งตีตัวออกห่างครับ พี่น้องครับเราจะต้องสนใจฟังอย่าแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินนะครับ อย่ากดดันอย่าเร่งรัดถ้าเราเป็นญาติผู้ป่วยหรือเป็นผู้ที่ดูแลผู้ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะมีท่าทีของการยินดีเข้าหาครับและก็ยินดีช่วยเหลือครับพร้อมที่จะรับฟังอย่างตั้งอกตั้งใจนะครับ มีความเข้าใจ เรารู้ว่าเขาไม่ใช่แค่ป่วยทาง ด้านจิตใจด้านอารมณ์นะครับก็ยังป่วยทางด้านร่างกายด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งก็คือ การไม่สมดุลของสารเคมีในสมองนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้มีอารมณ์เศร้าหรือเป็นโรคซึมเศร้าได้ที่เรารู้ไปแล้วเพราะฉะนั้น เราต้องสังเกตครับหาก ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า เขาบอกว่าไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว นะครับหรืออยากจะทำร้ายตัวเองแล้ว หรืออยากจะฆ่าตัวตายนะครับเราต้องไม่ปล่อยเขาอยู่คนเดียวครับ พี่น้องครับเราจะต้องช่วยเขาให้เขาที่จะได้ระบายเมื่อเขาระบายนะครับเขาได้รับยา ความคิดในการฆ่าตัวตายนั้นก็จะ ลดลงและหมดไปในที่สุดพี่น้องครับโปรดอย่าลืมนะครับว่า ภาวะซึมเศร้าเมื่อ สิ่งต่างสิ่งแวดล้อมความเศร้านั้นออกไปนะครับอาการของภาวะซึมเศร้านั้นก็จะหายไป เองได้ครับแต่โรคซึมเศร้านะครับ เราต้องดูแลเขาทางด้านจิตใจ ต้องมีพี่เลี้ยงต้องมีคนที่คอยดูแลและในเวลาเดียวกันขาดยาไม่ได้นะครับจะต้องให้ คุณหมอได้ตรวจก่อนแล้วคุณหมอก็จะประเมินว่าจะต้องกินยามากน้อยแค่ไหนหรืออาจจะในช่วงต้นนั้นไม่ต้องกินยาก็ได้เพียงแต่รับการบำบัดในการพูดคุยให้คำปรึกษา ก็จะมีอาการดีขึ้นได้นะครับพี่น้องครับในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนโปรดอย่าลืมอธิษฐานเผื่อกันครับโปรดอย่าลืมอธิษฐานเผื่อคนที่มีความซึมเศร้าขอพระเจ้าที่จะรักษาให้หายอย่างอัศจรรย์ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยฤทธิเดชแห่งอำนาจของพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ความซึมเศร้านั้นก็สามารถที่จะหายได้ครับดูอย่างเอลียาสิครับเมื่อพระเจ้าได้ให้เขาได้รับประทานอาหารอิ่มและได้ดื่มน้ำและตอบสนองต่อความต้องการของร่างกายได้พักผ่อนนอนหลับ เอลียาก็ค่อยๆดีขึ้น การพักผ่อนนอนหลับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์การมีภูมิคุ้มกันต่อสภาวะซึมเศร้านั้นล้วนแล้วแต่มาจากพระเจ้านะครับให้เรามีความเชื่อมั่นในพระองค์และทูลขอพระองค์ที่จะรักษา บรรดาญาติพี่น้องของเราที่ซึมเศร้านะครับ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ